ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มีคนเล่าให้ฟังนะครับเหตุเกิดในห้องงบประมาณไม่รู้เล่าได้ไหมว่าคนเล่าก็คือนะครับ จิรัตน์ทองสุวรรณนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีนะครับข้อมูลออกมาว่าในห้องกรรมาธิการนะครับคุณจิรัตน์ออกมานะครับก็ได้เชิญนะครับกรรมาธิการเชิญหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของทหารเนี่ยเข้ามานะครับให้ข้อมูลในเรื่องการของงบประมาณ แต่ที่แน่ๆมีคำพูดหนึ่งนะครับที่พูดออกมาว่านะครับเราเนี่ยก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้นโอ้โหอันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าคนที่นะครับคนที่ออกมานะครับเรื่องของตอบโต้นะครับว่าใครไปว่าพรรคเพื่อไทยต้องบอกก่อนเลยนะครับโดยเฉพาะเด็ดพี่เนี่ยนะครับคุณดนุพรเนี่ยต้องออกมาโต้เรื่องนี้นะครับต้องออกมาจัดการเรื่องนี้นะครับต้องออกมาสวนเรื่องนี้นะครับเพราะนะครับถ้าทหารบอกว่านะครับวันนี้เราก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้นอย่าลืมนะครับว่าพรรคเพื่อไทยโดนรัฐประหารมา2 ครั้ง เขากำลังบอกหรือเปล่าว่าพรรคเพื่อไทยคนของพรรคเพื่อไทยเป็นคนชั่วหรือเปล่าเพราะเขาก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้น อย่าปล่อยให้เขาพูดแบบนั้นนะครับอย่าปล่อยให้เขาตีความหมายแบบนั้นต้องออกมาตอบโต้หวังว่าคงไม่หัวหดนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตรงนี้ครับว่าทางกองทัพมีการพูดถึงแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็นการที่นะครับคุณจิรัตน์ทองสุวรรณเมื่อเอาเล่าไว้นะครับกองทัพเนี่ยได้เข้ามาชี้แจงงบประมาณคนเล่าก็ถามถึงงบประมาณสวนสนามของกองทัพซึ่งขอเอาไว้30 ล้านบาทและตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆนะครับสวนสนามในหน่วยงานไม่น่าจะใช้งบขนาดนี้สามารถสวนสนามนะครับโดย ลดงบประมาณลงหน่อยได้ไหมนะครับพูดไปพูดมาแล้วมาดูคำปฏิญาณที่ใช้ในการสวนสนามในคำปฏิญาณมีคำว่าข้าพเจ้าจักรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคนเล่าเลยตั้งคำถามว่าสวนสนามแล้วปฏิญาณไปก็ทำไม่ได้อย่างที่ปฏิญาณเพราะมีการก่อรัฐประหารอย่างต่อเนื่องดังนั้นจะสวนสนามไปทำไมผู้แทนของกองทัพฟังดีๆนะครับผู้แทนของกองทัพตอบด้วยน้ำเสียงอันดังว่าเราก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้นแล้วทหารครึ่งหนึ่งก็หัวเราะกันคืนเคงปัญหาก็คือสสก้าวไกลไม่เจ็บนะเพราะยังไม่เคยถูกรัฐประหารแต่สสที่เจ็บก็คือสสเพื่อไทยที่โดนรัฐประหารมาแล้ว2 รอบแล้วนี่แหละคนเล่าบอกว่าสังเกตอาการหลายคนดูตกใจ มันเลยเกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องจากที่สสเพื่อไทยพยายามพูดสนับสนุนงบประมาณให้กับกองทัพกลายเป็นช่วยกันยกมือแขวนงบมันซะเลยนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทหารส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รู้สึกกับรัฐประหารเป็นเรื่องผิดกับรู้สึกเป็นเรื่องที่เหมาะสมและควรทำเสียด้วยซ้ำสังเกตได้จากการที่พูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าก่อรัฐประหารและหัวเราะกันอย่างกับเห็นด้วยยิ่งไปฝ่านั้นทหารที่มาชี้แจงก็มาในนามของผู้บังคับบัญชาของตนเองเช่นทหารจากกองทัพบกที่มาแทนผู้บัญชาการทหารบก ดังนั้นคำพูดหรือการกระทำของตัวแทนก็ถือเป็นคำพูดและการกระทำของผู้บังคับบัญชาทหารบกด้วย ฟังเรื่องนี้ผมก็ยิ่งมั่นใจนะครับเหมือนใจฟาร์มที่เคยพูดในนะครับนี้แหละว่ากองทัพไม่เคยหยุดเล่นการเมืองและหาจังหวะก่อรัฐประหารอย่างแน่นอน อย่าคาดหวังในกองทัพไทยที่มีความเป็นมืออาชีพให้มากนักเลยครับถ้าประชาชนอยู่เฉยๆเราไม่มีทางเห็นทหารอาชีพได้หรอกดังนั้นประชาชนอย่าหยุดที่จะกดดันกองทัพและตรวจสอบกองทัพครับอย่าให้เขาคิดว่าประเทศนี้อยู่ใต้รองเท้าบูทของพวกเขาจะทำอะไรก็ได้ตามใจไม่มีใครต่อต้านได้อันนี้คือข้อมูลที่ออกมาคำถามคือวันนี้คนของพรรคเพื่อไทยอย่ากลัวโหโหดครับอย่านิ่งครับเพราะเขากำลังบอกว่าเขาก่อรัฐประหารเราก่อรัฐประหารกับคนชั่วเท่านั้นพรรคเพื่อไทยโดนทำรัฐประหารมา2 ครั้งมันแสดงว่ากำลังจะบอกว่าเขานะครับก่อรัฐประหารกับคนชั่วพรรคเพื่อไทยคุณคนชั่วหรือเปล่าถ้าคุณไม่ใช่คุณต้องออกมาตอบโต้หรือคุณจะยอมรับกันครับและที่สำคัญนี่แหละครับคือการล้มล้างการปกครองใช่หรือเปล่าครับนะครับเพราะอะไรครับเพราะยื่นแก้ไขกฎหมายมันไม่สามารถล้มล้างการปกครองได้แต่การทำรัฐประหารหรือก่อรัฐประหารมันคือการล้มล้างการปกครองใช่หรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ